สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจ ฟอร์ด แมวเหมียวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันนอกสถานที่ค่ะ และรถที่อยู่ด้านนี้นะคะ เป็นรถรุ่น Ford Next Gen กระบะแคปรุ่น XL Plus ค่ะ ราคาตัวรถนะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวพาชม รอบหนึ่งก่อนว่าคันนี้เนี่ยคร่าวๆแล้วนะคะ แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ เห็นถึงตัวท้ายรถปุ๊บนะคะ นี่คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูด้านหน้าได้เลยนะ ก็คือให้ดูคร่าวๆก่อนนะ จะได้ติดตามฟังจนคลิปจบเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เสริมหล่อด้วยกระจังหน้ารุ่น แรปเตอร์ V หก ค่ะ ตัวหนังสือ F O R D Ford แบบนี้นะคะ สีดำตัดขอบสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟ สาม จุดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบนี้เลย แม่เหมียวติดตั้งครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะรุ่น XL Plus เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ก็เราก็ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้าไปนะ ก็คือจะทำให้เหมือนรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคยางกับแม็กกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของแม็กนะคะ เป็นแม็กรูออฟโรดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ยาง Hankook ค่ะ เป็นยาง เอ ที นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะไม่ได้ยกความสูงของตัวรถขึ้นนะคะ ก็คือเป็นความสูงมาตรฐานเดิมๆจากโรงงานเลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็คือเป็นสติกเกอร์ลายสัตว์โคนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ เพิ่มคำว่า Next Gen เป็นสีแดงเข้าไปด้วย บันไดข้างนะคะ เป็นบันไดข้างแบบ มีกันลื่นให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ สีดำเดิน เป็นหนัง ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะคะอ่ะแล้วก็เดินได้แบบนี้แล้วก็พวงมาลัยหน้าจอประมาณนี้นะคะ เบาะแคปด้านหลังนะคะ กระบะแคปเปิดได้นะคะ กว้างขวางมากๆเลยทีเดียว นี่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ แบบนี้ โอเค ในรุ่น XL Plus นะคะ ก็ ตัวมือเปิดประตูนะคะ มาดูใกล้ๆเลย มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวกระจกก็เป็นดำด้านอีกเช่นเดียวกันนะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะมาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็คือติดกันชนท้ายเหล็กนะคะ แบบโอบอย่างนี้เลยนะคะคือก็คือโอบมาถึงด้านข้างรถเลยนะคะ และเป็นกันชนท้ายของ ที ที วาย Off-road นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูง สีแดงสองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้ คันนี้นะคะแต่งออกมาแนวสไตล์ดำแดงนะคะ รอบคันเลยนะ เดี๋ยวเราพาชมตัวรถหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้ขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ กระบะแคปรุ่น XL Plus ราคาจะอยู่ที่ หก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็คือแต่งง่ายๆ สไตล์ออฟโรดก็คือบุก ดุก เขาเรียกว่าอะไร คันนี้คือสบายกระเป๋าด้วยนะคะ ใครอยากได้ทรงนี้จัดเลยออฟโรดนะคะ ขับง่ายๆ ยางนุ่มๆนะคะ เสียงไม่ดังด้วยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ แม่เหมียวขอฝากช่องทางการติดต่อไว้นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย